สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะกับช่องแอ๋ว ชาแนลเนาะ มื้อนี้ก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกคือเก่าเนาะจ้าเป็นแนวทางลาวสตาร์-ลาวvip ลาวสตาร์vip เนาะจ้ะมัดรวมเนาะจ้ะ งวดประจำวันที่ 24 เดือน 7 2564 ก่อนที่จะไปรับชมกับคำเตือนเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ว่า FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าเพื่อนทั้งต่างประเทศในประเทศหรืออยู่ไสก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาเบิ่งผลสรุปกันก่อนเนาะจ้าก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 24 เนาะ ผลสรุปของวันที่ 23 เนาะจ้ะผลที่ออกเนาะจ้ะ599 เนาะ599 นี่ก็ของลาวสตาร์เนาะจ้ะกับ2 27 เนาะ27 599 599 99กับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดเนาะ ส่วน27 27 เข้าตัวเด่นเนาะจ้ะเข้าตัวเด่น2ตัวเจาะ22 23 28บ่มีตัว27เนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะ กำลังวันกับ2ก็มาเนาะจ้ะ2ก็มา ลาว VIP 546เนาะ546 546ก็บ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะเข้าเลขกำลังวันเนาะจ้ะ4 65 65ก็บ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะ453 453เนาะจ้ะก็53 53ก็บ่มีเนาะจ้ะมีแต่23เนาะ23 38ก็หลุดไปเนาะจ้ะ หลุดไปแต่ว่าตัวเด่นมาเนาะจ้ะเด่น3ฟัน3เนาะจ้ะ ส่วนในกำลังวันก็มี3เนาะจ้ะ3 4เนาะ69 69ก็บ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะ สรุปกับคลิปนี้มีตัวเด่นเนาะจ้ะเด่นแล้วก็ เข้า2เนาะเด่น3เด่น2ฟัน3เนาะจ้ะแต่ว่าตัวเจาะบ่มาเนาะจ้ะตัวเจาะ27บ่มาเนาะส่วนในตารางวันก็มี3มี4มี2เนาะจ้ะก็ หลุดไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเดี๋ยวเราตามของวันที่24เนาะจ้ะ24โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะ วันที่24 ลาวสตาร์-ลาวvip มื้อนี้แอดก็จะให้เป็นเด่น 8 72 ฟัน 8 นะจ๊ะ รูดวิ่ง 7 กับ 2 เนาะ รูดวิ่ง 7 กับ 2 ส่วนเด่น 8 นะจ๊ะ เด่น 8 ก็จะให้เป็น 80 83 87 88 07 74 73 77 เนาะ ส่วนชุดกันนะจ๊ะ ชุดกัน 43 40 17 เนาะ ชุดกัน เลขในตารางเนาะจ๊ะ เลขในตารางวันเนาะ ก็จะมี 8 0 2 7 6 3 มีผู้มักผู้ชอบก็มาจับในตารางวันได้เลยเนาะจ้ะ ถ้ามีผู้มักผู้ชอบ ถ้าบ่มักที่แอดจับคู่มาให้ก็มาจับในตารางวันได้เนาะจ้ะ แอดก็จะเน้นตัวที่แอดมักเนาะจ้ะเนาะ 80 74 87 17 เนาะ 43 ถ้ามักถ้าชอบคือกันก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้า สองตัว อย่าลืมไปกลับ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะ มาลุ้นกันเนาะจ้ะว่ารอบนี้รอบวันที่ 24 นี่จะเข้าหรือจะหลุดเนาะจ้ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะจ้ะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบค่อยจดไว้แคปไว้เนาะจ้ะ มักตัวใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ เทื่อถืกอกถืกใจเนาะ เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะ แอดก็มามอบแนวทางให้เนาะ เพื่อมีผู้มักผู้ชอบคือกันเนาะจ้ะ ก่อนสิออกไปก็ขอกำลังใจเนาะจ้ะ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชค มีลาภ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คน พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า รวยๆ สวัสดีจ้า